สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน จากที่นักเรียนได้ฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอาทั้ง แปด คำไปแล้ว วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอากันต่อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ คำที่ผสมด้วยสระอา ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ ก อ ากา ขอ อา ขา คอ อา คา งอ อา งา จอ อา จา ชอ อา ชา ซอ อา ซา ตอ อา ตา ทอ อา ทา นอ อา นา ปอ อา ปา ผอ อา ผา ฝอ อา ฝา มอ อา มา ยอ อา ยา รอ อา รา ลอ อา ลา วอ อา วา สอ อา สา หอ อา หา พอ อา พา บอ อา บา สอ อา สา สอ อา สา อ อา อา ทอ อา ทา พอ อา พา ถอ อา ถา ลอ อา ลา ดอ อา ดา ชอ อา ฉา ยอ อายา ฮอ อา ฮา สอ อา สา คอ อา คา ต่อไปนะคะจะเป็นการฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอา สองพยางค์ คำแรกค่ะ สอ อา สา ลอ อา ลา สา ลา สอ อา สา ลอ อา ลา สาลา รอ อา รา ชอ อา ชา ราชา รอ อา รา ชอ อา ชา ราชา ขอ อา ขา กอ อา กา ขากา ขอ อา ขา กอ อา กา ขากา ทอ อา ทา ตอ อา ตา ทา ตา ทอ อา ทา ตอ อา ตา ทา ตา วอ อา วา จอ อา จา วาจา วอ อา วา จอ อา จา วาจา อ อา อา ชอ อา ชา อาชา อ อา อา ชอ อา ชา อาชา เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ฝึกอ่านบ่อยๆ รับรองว่าอ่านได้ทุกคำแน่ๆเลยค่ะ ใครอ่านคำไหนได้แล้วนะคะ ถ่ายวิดีโอมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ครูใหม่ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ